ถ้าบ้านใครยังใช้เตาแบบนี้อยู่นะครับผมแล้วเวลาจุดมันจะลำบากนะครับ จุดยากนะครับผมวันนี้มีวิธีทำง่ายๆครับผมเป็นเชื้อเพลิงเอาไว้จุดง่ายๆภายในแค่ไม่กี่วิก็จุดได้แล้วครับผมไปหาลังกระดาษมาครับลังแบบนี้ครับผมแบบไหนก็ได้ขอเป็นลังนะครับ แล้วก็ตัด ได้เป็นชิ้นๆครับ ตัดไม่ต้องชิ้นใหญ่มากครับ จะเป็นลักษณะนี้มาดูใกล้ๆวิธีการต่อไปก็คือใช้น้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องเก่าครับ เทลงไปครับ แล้วเราก็คนอันนี้เป็นกระทะเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเป็นกระทะเหล็ก ขึ้นสนิมเกินที่จะเอามาทำอะไรได้แล้วนะครับ ก็เลยเอามาเป็นภาชนะในการผสม คลุกจนกว่ามันจะเคลือบหมดนะครับผมถ้ามันไม่พอก็เพิ่มน้ำมันเครื่องไปใหม่ครับผมคั่วสักพักหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมาดูใกล้ๆครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ก็รอทิ้งไว้ แป๊บนึงนิดนึงครับผมแล้วก็เอาใส่ถุงนะครับ แต่ผมจะเทสให้ดูนิดนึง เราจุดเตาก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะติดง่ายนะครับผม ก่อเตาง่ายๆครับผมแป๊บเดียวไม่กี่วิก็เสร็จแล้วครับ